ได้มือเดียวเหรอ
ตรงนี้มือเดียวอย่างนี้ได้ปะวะ
ไม่ได้เอามือเดียว
อย่างนี้ได้ปะ
ต้องมือเดียว
ตัวอะไร
ตัวอะไรวะ ฮะ
เดก้า
อ่าตัวชาร์จเหรอ
ตัวชาร์จระยะชาร์จนี่ระยะระยะเดียว
โอ้โห
ทีมทีมกาแฟ อะไร ให้ด้วย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมือเดียวอีกแล้วเหรอ ไม่เอา ไม่ชนะเลยนะ
สไลด์อย่างเดียวมือเดียวเว้ยเหนื่อยเนี่ยมันเครียดนะเนี่ยมันเครียดนะเนี่ย
loser ของ loser อีกรอบไหมไม่มีเลย ไม่แล้วเดี๋ยวเวลาเร็วมากจะจบแล้วพี่ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเอาเดี๋ยวไปเล่นอย่างอื่นไงเอาไปเล่นธรรมดาเออ นี่ชาริตี้
ชาริตี้
นี่กติกาเลยวะ
เอา
ไม่
ไม่มีคนพากเลย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย Single Hand กดได้ไงวะ เอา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  เฮ้ยทำไมมันนั่งมองหน้ากันทั้งแมตช์เลยวะเนี่ย โอ้ยไม่ธรรมดา ยังไงวะ เฮ้ยยิงแสงได้แล้ว
เฮ้ย
เอาสไลด์ได้ได้ โอ้โห อี เอ็กซ์ นะเว้ยเฮ้ย ไม่ธรรมดา อี เอ็กซ์ นะเว้ย อย่าให้เล่น เอาได้แล้วเว้ยเฮ้ยสูสีมากสูสีมาก
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นบอส
ยังไงยังไงยังไง
หน้ากากเฟี้ยเลย
ยิงแสงไม่ออกพยายามทำมาต้ากันไม่ติด มุมนี้คงได้ เอาโอ้ยครับคอมโบ
เอาน้ำแล้วถอยถอยถอย
เอาสามเฮ้ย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  จับได้วะ ยังไงต่อ
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
ยังไงวะ
จะทำได้ไปด้วย
เฮ้ยเมื่อกี้ no guard อันนี้ guard all เว้ย all guard โอ้โห
อย่าละอย่าละเวลาหมดนะ
สิบเอาเวลาหมดเก้า แปด
สิบได้เว้ยสิบได้เว้ย
หก
รถหายตัวเลย
ห้า สี่เจ็ดสามเฮ้ย
เอาเฮ้ย
ชนะอย่างเอกฉันท์ชนะอย่างเอกฉันท์ แมนสุดเวลาหมดแล้วเวลาหมดนะเตือนแล้ว
โดดมาข้างหน้ามายืน
ไม่ได้